สวัสดีค่ะพี่ชาย ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Traffic the Night ครับทุกคนซึ่งวันนี้เรามีทริปกันอีกแล้ว ซึ่ง วันนี้เราจะไป ไป ไปพัทยากันนั่นเองนะครับทุกคน ซึ่งวันนี้นะครับผมมันจะเป็น vlog นะครับผม vlog แบบ real ก็คือเป็น vlog ที่ ไม่มีการตัดต่อเยอะนั่นเองนะครับทุกคน ซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็มีสมาชิกมากันทั้งหมด หก คนด้วยนะครับทุกคน มีคุณลุง คุณป้า ผม พ่อ แล้วก็แม่ แล้วก็คุณย่าฤทัยนั่นเองนะครับทุกคน ซึ่งตอนนี้เนี่ยเราก็กำลังจัดเตรียมของอยู่ นี่ก็จะเป็น รถที่เราจะขับไปวันนี้นะครับทุกคน นี่เราก็เตรียมของอยู่นะครับทุกคนด้านใน เห็นไหม กำลังเตรียมของกันอยู่ นี่นะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้ เดี๋ยวเราเนี่ยเข้าไปในบ้านกันก่อนนะครับทุกคน ซึ่งวันนี้เราจะไปที่โรงแรม The Zign Hotel พัทยานั่นเองครับทุกคน แล้ววันนี้ มีแดงเดือดครับทุกคน ลิเวอร์พูลแมนยูนั่นเองครับทุกคน ก็เดี๋ยวผมจะถ่ายคืนนี้ให้ทุกคนดูด้วยนะครับทุกคน เดี๋ยวก่อนอื่นเนี่ย เราก็จะไปเตรียมของอะไรให้เรียบร้อยกันก่อน
เดี๋ยววันนี้ เราจะไปกินหอยเปาะ
หอยปอ
เฮ้ย
หอยปอ
ไม่ใช่หอยเปาะนะครับหอยจ้อปูแม่วันนา
ปูแม่วันนา
เรามานานแล้ว
เรามันนานแล้ว ทุกคนวันนี้มีแมนยูลิเวอร์พูลใช่ไหมครับ
ใช่ครับคุณดูให้ดีถาลิเวอร์พูลแพ้เมื่อไหร่เลิกดูเออเลิกดูจำไว้อย่าแพ้นะไอ้หงแดง
อื้ ม เออ
แพ้ไม่ได้นะเออแพ้แล้วตาย
อย่าแพ้นะ ไปครับทุกคนออกเดินทางกัน go go
สสวัสดีค่ะ จะไปเที่ยวพัทยาค่ะ
เดี๋ยวเราไปกินข้าวเช้ากันก่อนนะทุกคน ไป กินที่ฟู้ดแลนด์ก่อน
จะนั่งไหนเนี่ย
อันนี้คือข้าวเช้านะทุกคนมากินที่ฟู้ดแลนด์
เออจะนั่ง
ข้าวผัดอเมข้าวผัดอเมริกันไข่ดาวไม่สุกสองครับ
ข้าวผัดอเมริกันหนึ่ง สองที่
อร่อยมากค่ะ เร็วทำทีเดียว ข้าวคลุกกะปิค่ะ
ข้าวคลุกกะปิใช่ไหมครับ
ค่ะ
อืมข้าวมาแล้วครับทุกคน
ไม่ได้ดูเมนูกูเอา
ปูดูน่ากินมากข้าวผัดอเมริกัน ของคุณพ่อนะครับ ข้าวผัดอเมริกันครับ นี่น่ากินมากครับ
ผมคนโบราณนะคะ
อะไรนะครับ
ดิฉันคนโบราณค่ะทานข้าวคลุกกะปิค่ะ
อ๋อไม่หรอกครับ นี่ของคุณแม่ก็จะเป็นข้าวผัดอะไรนะแม่
ข้าวผัดกระเทียม
ข้าวผัดกระเทียม อ๋อป้ากบก็จะเป็น ข้าวผัดอเมริกัน
แล้วของคุณย่านะคะ
ของคุณย่าก็ข้าวคลุกกะปิครับผม
ค่ะ
ไปกันต่อ
ไปหาของกินต่อ เข้าใจไหมของกิน
ของกินนี่คือยังไม่อิ่มเหรอ
เออดูปาก ยังยังโอ้ยยังไม่สะกิดหนังท้องผมเลยคุณ
ยังไม่สะกิดหนังท้อง โอ้โห
เออคุณแค่ข้าวผัดเมกันจานเดียวเนี่ยนะ
โอ้โห ขี่โม ขี่โมทุกคน ขี่โม
ผมไม่ได้โม้ผมพูดเรื่องจริงหิวผมก็ใจว่าว่าหิว
กินข้าวเช้าเสร็จแล้วนะครับทุกคนอิ่มมาก ดูขนมดีกว่า ผมไปซื้อขนมมาด้วย นี่
นี่ไม่ข้างหน้ามัน
ก็ไม่ได้ซื้อเยอะมากนะทุกคน นี่มีใครรู้จักขนมอันนี้ไหม มีใครรู้จักอันนี้บ้าง ขนมตูมตาม ขนมเก้าศูนย์ มาแล้วครับ หอยจอปูแม่วันนา ใช่ไหมครับ คุณธนกรอยากกินใช่ไหมครับ
จะซื้อไงครับผม
หอยจอปูแม่วันนาครับผม
อยากกินทุกคนเลยยากก็อยาก
อยากกินทุกคน คุณย่าอยากกินหอยจอปูแม่วันนาไหมครับ
ค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ
พี่ละพักอยากกิน
อร่อย หอยจอปูแม่วันนา นี่หอยจอปูแม่วันนาครับผมน้องๆได้กินแล้วครับผม
ทำใหม่นะแต่ก่อนไม่ได้
ได้กินแล้วครับผม หอยจอปูแม่วันนา ครับคุณธนกรอย่าเพิ่งครับ นี
เอาแล้วจะ
่
แล้วจะทอดยังไงอะ
อะไร
ทอด
เขาเขามีทอด
คุณธนกรบ่นอยากกินมานานแล้ว
เฮ้ย คุณดูเลยครับว่าคุณจะเอาอะไรมั่ง
คิวสองสองสี่
คุณจะเอาอะไรเอาคุณดูเลยเลือก
เอาแบบไหนอ่ะ
ไข่กุ้ง เป็นเส้น ไข่กุ้ง
ไข่ปูไหนนี่ไม่ใช่ไข่กุ้งเนี่ยอ๋อไข่กุ้ง
นี่จออยู่นี่
ของโจ๊กมันมีหลายแบบคุณดูดิ
อืม
มันกล้ามปูกุ้งจัมโบ้
ทุกคนทุกคนดูปูจ๋าดิทุกคน <gasps> สามตัวร้อยยี่สิบบาทนะทุกคน
สาม
สั่งอะไรบ้างครับเนี่ย
อันนี้สี่ครับ
หอยหอยจ้อก้ามปูสี่ แหกึนกุ้ง
เอาปูจ๋า
เอาเอาปูจ๋าด้วย
เอาเอาเอาปูจ๋าสามตัว
ปูจ๋า ปูจ๋าสามตัว
ใช่เอามาเผื่อไอ้กิน
นี่มีปูไข่ดอง เนื้อกล้ามอ่อน เนื้อกันเชียงจัมโบ้ แล้วก็ปูถอดเสื้อนะครับ แล้วก็หอยจ้อ หอยจ้ออกไก่แม่วันนา <laughs> ซอสศรีราชาเหรอครับคุณย่าหรือไทย
เอาไหมครับ
ได
เอาไหมครับเอาไปขวนดิไปให้ลุงขุนเลย
้ เดี๋ยวเราเอาซอสพริกศรีราชาไปด้วยนะครับทุกคน พ่อกบฮะซอสพริกศรีราชา
เอาเอานี่นี่ไอ้นั่นสองไปยัง
หรือไทยเล่นน้ำนะครับวันนี้
ยังไม่โดนยังไม่ทราบเลยค่ะว่าจะเล่นหรือเปล่าดูสถานการณ์ก่อนนะคะ
ครับ แต่ผมว่าคุณยายฤทัยต้องเล่นกับเราด้วยนะครับ
จ้า
รอให้หายร้อนนะค่อยกิน
จ้า
ขอบคุณครับ
มาแล้ว หอยจ้อปูแม่วันนา
กินกันให้สะใจไปเลยนะคะ กินกันให้สะใจไปเลย
เยอะมากทุกคนจอ
เรากำลังเดินทางไปพัทยานะคะ
สวัสดีครับ
ไปไหนคะ
ไปพัทยาครับ
อ๋อ นี่ค่ะพัทยา นี่ค่ะกำลังจะเดินทางไป
โอ้ เยอะมาก
พัทยาค่ะอยู่วางได้ไหม
แม่วันนาคุณย่าลองชิมไหมครับหอยจ้อปู
อร่อยสุดๆเลยค่ะ ลุย
ลุยเลย กินกันบนรถไปเลย
บ้านคุณแม่
อืม อืม แห่กึนอร่อยมาก เฮ้ย
จิ้มจิ้มไปแล้ว
ทุกคน
แม่เดี๋ยวมันจิ้มไปแล้วนิดนึง
แห่กึนอร่อยมาก ทุกคนเมื่อกี้แห่กึนอร่อยมากอะ แห่กึนอร่อยมาก
อร่อยเหรอ
แห่กึนอร่อยจริงลุงปุ่น
ต้องเนี่ย
แห่กึนอร่อยมากทุกคน นี่โอ้โห
ได้แล้ว
อือ ทุกคนเราเราไปเจอกันที่โรงแรม ไป ไม่ก็ทุกคนถึงแล้วโอ้ย โรงแรมไซโฮเทลนะครับผมไปเดี๋ยวเรายกของกัน ขอบคุณครับขอบคุณ ทุกคนวะ ทุกคนนะผม ถึงโรงแรมแล้ว อุ้ยสวยมากทุกคน เป็นไงครับคุณธนกร
โอเคครับ very good
Very good ไอตอนนี้คือ
very good
very good ทุกอย่างเพราะว่าเพราะว่าได้กินหอยจ๊อปูแล้ว
เฮ้ยยังมีปูจ๋าอยู่
ยังเหลือปูจ๋าอยู่
นี่
นี่นี่
ต้องหนึ่งกล่อง เฮ้ย very good เลย
โรงแรมสวยมากทุกคนติดทะเลแต่ต้องข้ามถนนไปนิดนึงแต่สระว่ายน้ำเขาสวยมากนะทุกคน นี่ก็แบบ ล็อบบี้นะทุกคน นี่ทุกคนดูแบบบรรยากาศสวยมาก
เดี๋ยวไปห้องน้ำก่อนครับ
ทุกคนสระใหญ่มากเมื่อกี้ผมเห็นมา เดี๋ยวผมไม่รู้เพราะว่าผมมาเคยมาที่นี่แล้วทุกคนตอนเด็กๆนี่โอ้โหเปิดไฟเอง ไฮโซ ไฮโซไฮโซไฮโซ ทุกคนเขาทำสวยมากเลยนะ อันนี้แบบพูดจริงสวยมาก และก็คือด้านในมันจะแบบ ดูแบบ สะอาดนะทุกคนคือที่นี่ผมเคยมาแล้วแหละตอนเด็กๆนะ สระว่ายน้ำก็ใหญ่ โห
โคตรร้อนเลยโอ้โหตรงนี้คือทะเลไม่ค่อยสวยไงมันเป็น
สระแบบ
มันเป็นทะเลนาเกลือ
ใหญ่มาก
ถ้าทะเลสวยต้องไปทางนู้นโอ้มันใกล้ท่าเรือแหลมฉบังเลยนี่ว่า
ใกล้แหลมฉบัง
เออนี่ไงท่าเรืออยู่นี่ไง
ท่าเรือแหลมฉบัง ทุกคนเรากำลังจะไปห้องกัน ไปห้องกัน ฮัลโหล ฮัลโหล
ไม่ถ่ายอ่ะ
วู้ อุ้ย การ์ดหล่น
ให้พี่เขาส่งให้เหรอ ขอบคุณครับ
โอ้ โอ้โห บาเจ้า สวยมาก ขอบคุณครับ อุ้ยท ทุกคนห้องน้ำ อ่าง สวยมาก นี่ก็ชักโครก ที่อาบน้ำ ซิงล้าง มีที่แช่เหมือนเดิม มีไฟที่วางของ มินิมอล นี่ก็จะเป็นที่ใส่ ใส่เสื้อผ้าโอ้ เปิดไฟ
เปิดเปิดตรงนู้น
นี่ ทุกคนคุณพ่อบอกคนพ่อผมบอกว่าห้องมัน connect กัน แต่ทำไมมันเปิดไม่ได้ โอ้มันติดอะไรไม่รู้อ่ะ
มันแค่แข็งเฉย
โอ้คุณย่าฤทัยครับ ห้อง connect กัน ห้องเชื่อมกันทุกคน ห้องเชื่อมกัน ทุกคนห้องมันเชื่อมกัน ห้องมันเชื่อมกัน
คนจริงมีคนจริงอย่าง
โอ้
ไม่ไม่ไม่ยอมมันไม่ยอม
โอ้ my god วิวทะเลทุกคน ทุกคนห้องมัน connect กันนะทุกคนซึ่งห้องของผมเนี่ยก็ connect กับห้องของคุณย่าฤทัยนั่นเองครับทุกคน คนซึ่งสระว่ายน้ำเนี่ยมันเป็นเหมือนแบบ step ภูเขา เออสระว่ายน้ำคือแบบใหญ่มากคือว่ายน้ำแบบจนจุกอะจุกๆและตรงนั้นนะทุกคนเห็นไหมตรงเนี้ยตรงโต๊ะสีส้มๆเนี่ยคือแบบตอนเย็นเราก็สามารถไปนั่งกินตรงนั้นได้ด้วยกินข้าวเย็นตรงนั้นได้ เป็นไง จึ้งหนึ่งคมเบสตาด้วยกระจาม มาเนี่ยผมเปิดช่องตัวเองนะครับไม่ใช่ฟิกก็ธรรมดาผมก็แค่คนธรรมดาในตอนนี้ผมมาเป็นสตาร์ <laughs> ทุกคนตอนนี้เราลงมาข้างล่างคือเรามาถ่ายรูปนะทุกคน ซึ่งกล้องผมเนี่ยยืดได้ยาวไงก็อาจจะใช้กล้องผมถ่ายได้ด้วยนะทุกคนเดี๋ยวเราขอตัวไปถ่ายรูปก่อนนะครับผม
เนี่ยคุณแม่ทางวันนี้คุณแม่ก็กลัวขา
โอ้ผมมาอีก
วิดีโออ่ะลูกหรือไม่ลูก
ไม่ใช่ ไม่ใช่กินข้าวเสร็จก็เปลี่ยนชุดแล้วลงมา
ทุกคนสระนี้ลึกหนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตร โอ้ คุณยาฤทัย ฮัลโหลฮัลโหล ไอฮิวไอฮิว ว้าวโอ้พี่ชาย สวยเกิน โอ้ยทุกคนสวยมากอ่ะ อืม
สวยสวยสวย
อาจารย์อาจารย์
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่กบก่อนเขาไปตรงนี้หน่อย
อาจารย์อาจารย์
แล้วพี่พี่พี่กบเอาขาป่ายมาข้างหน้านิดนึงพอโอเค ยิ้มนะคะ
ครับตากล้องนะครับตากล้องก็คือคุณแม่
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
ขอถ่ายมั่ง อ่าอ่ามองครับมอง อ่าครับหนึ่งสองสามแชะแชะแชะทุกคนอันนี้ก็คือที่ผมให้ทุกคนดูจากข้างบนนะ
แต่ฝนมันจะตกให้เนี่ย
นี่ก็จะเป็นเห็นไหม
เราลองนั่ง
แม่ระวังนะ
เป็นทราย
โอ้ตรงนี้เย็นอ่ะ
นี่ ที่เขาบอกว่าเขาจะมา
ตรงนี้เย็นนะหนู
กินข้าวกัน ตรงนี้นะทุกคน นี่กำลังเดินไปทะเลนะครับผม คำติดปากผมคือทะเลนะครับผมผมจะเรียกทะเลเป็นทะเลทะเลนะครับ ใช่ไหม
ใช่
วิ่งไปถ่ายคุณย่าลงชิงช้าเลย
ว้าคุณยอดฤทัยไปชิงช้าครับผม
ไม่เคยไม่เคยพ้นชิงช้าเลย
คุณยอดฤทัยครับ จัดเลยครับ
มีนกพิราบด้วย
โอ้ โห จัดเลยครับคุณยอดฤทัย
กดตรงกลางดิ
What's up bro? ถ่ายนะจ๊ะถ่ายนะจ๊ะมองกล้องนะจ๊ะมองกล้องจ้า อาแชะ อาแชะ
ให้ไปกบเพิ่มแสงให้เรา
มองกล้องนะจ๊ะมองกล้องอาแชะ ทุกคนผมกำลังนั่งบนชิงช้า ความเป็นจริงคือมัน
โอเค
มันแบบใกล้ๆอ่ะนิดเดียว
ไปกด เดี๋ยวไปลบเอาไง อ่ะ
คุณย่าฤทัย
ย่าเอาดันดันดันนะ
ปึ๊บ หนึ่งสองสาม ทุกคนคือผมร้อนมาก ไปเล่นน้ำกันเถอะ ทุกคนครับผมแต่งตัวแล้ว เตรียมพร้อมเล่นน้ำว้าว ทุกคนคุณย่าฤทัยไม่ยอมเล่นนะ คุณย่าฤทัยไม่ยอมเล่นนะครับ ย้อนแสงย้อนแสง คุณย่าฤทัยมันไม่เล่นนะ อะไร เนี่ยสระน่าเล่นจะตายน่าเล่นมากเลยนะ ดูด้วยทุกคน คุณย่าไม่เล่นน้ำ ไปเล่นน้ำกันเลยดีกว่านะครับทุกคนตอนนี้ผมใส่พร้อมแล้ว เดี๋ยวตอนนี้คุณลุงคุณป้าแล้วก็พ่อผมเนี่ยไปซื้อของที่ต ลาดอยู่นะครับผมเพื่อที่ว่าจะเอามากินข้าวเย็นกัน ส่วนผมกับคุณแม่ก็จะไปเล่นน้ำกันก่อนนะคะผม ทุกคนนะผมและนี่นะครับผมก็กำลังจะไปว่ายน้ำแล้วนะ ตรงนี้เนี่ยมีที่เล่นวอลเลย์บอลด้วยนะทุกคน สวยมากแล้วก็ทะเล แล้วผมจะไปล้างตัวก่อนนะทุกคน ไปกัน น้ำมันไม่ค่อยออกนะ หนูทุกคนน้ำค่อนข้างลึกนะครับผม ขอใส่ก่อน ขอลองลงก่อน เพราะว่าน้ำค่อนข้างลึก
ประมาณเมตรแปดสิบเลยนะ
ใช่ทุกคน เดี๋ยว
ถ้าจะเอาตื้นๆอยู่ตรงนู้น
ใช่ ลองลองใหม่ แต่ว่าผมขอล้างแว่นก่อน คนผมจะบอกว่าน้ำมันลึกมากร้อยแปดสิบทุกคน แต่คุณแม่ผมลงนะ คือลึกจริงๆ
อุ้ยน้ำเย็นมาก
ทุกคนมา ดูผมนะ
ท่าโดดสวยๆดูท่าโดดสวยๆ
หนึ่งสองสาม
ท่าโดดสวยๆโดดสวยๆ
ว้าว
เขาผิดพยายามว่ายริมๆถ้ามันไม่ไหวจะได้เกาะ
ข้างหลังนี่เป็นน้ำตกทุกคนแล้วผมก็มาว่ายน้ำกับคุณแม่ สวยมาก ดำน้ำมาดำน้ำ ตรงนี้ตื้น โห ตื้นมาก ข้างบนก็จะเป็นอย่างนี้นะ เห็นไหม ข้างบนมันก็จะเป็นแบบหินมีแบบน้ำมีอะไรให้เล่นเดี๋ยวผมพาทุกคนไปดูอีกตรงนี้แป๊บนึงอันนี้คือตรงที่ผมลงไปเมื่อกี้นะแค่เมตรเดียว แค่หนึ่งเมตร อันนี้เป็นน้ำตกด้วย อุ้ยเป็นน้ำตกเป็นน้ำตก นี่ทุกคนเดี๋ยวผมจะลองเล่นตรงนี้ให้ดู
ปีนี้เดี๋ยวรอด แต่ปีเดี๋ยวรอด เอาไปดิ
โอ้เมตรหกสิบ เฮ้ยผมเล่นได้นะเนี่ย นี่คือความสูงแม่ผมเลย นี่ทุกคนอันนี้คือเมตรหกสิบทุกคนอันนี้เมตรหกสิบชิวๆ คนดูนะ ทุกคนเมื่อกี้เมตรหกสิบผมลงผมเลยลงได้นะอันนี้แค่เมตรเดียวอันนู้นเมตรหกสิบหนึ่งเมตรเมตรหกสิบเมตรแปดสิบ โห คือแบบ ค่อนข้างที่จะสูง แล้วคือเวลาเราจะขึ้นมาเราก็ต้องปีนหิน เราก็ต้องปีนหินนะถึงจะขึ้นมาได้ เดี๋ยวผมจะว่ายไปหาแม่ ไป ไปปุ๊บ มันจะกลายเป็นเมตรแปดสิบทันทีทุกคนเดี๋ยวทุกคนดูใต้น้ำนะมันจะเจอความต่างระดับ แม่ผมอยู่ตรงนั้นทุกคนสามสองหนึ่ง ตอนนี้เรามาอยู่ในที่ที่มันลึกเมตรห้าสิบนะทุกคน
ยืนถึงครับผม
ตรงนั้นมีถ้ำ เราจะเข้าไปถ่ายเล่นกัน
ดืดึง
อันนั้นแค่เมตรเดียวเองอะ
ดืดึง
ทุกคนตอนนี้ผมยืนถึงแล้วนะ
ดึง
นี่ เธอเดิม
แล้วเราคุกเข่าไปคุกเข่า
เฮ้ย
เฮ้ยเรากลายเป็นคุกเข่าแล้วพี่ดูดิ
เฮ้ย ทุกคนเดี๋ยวเราจะเข้าไปยืนบนนั้นกัน
อะไรเนี่ยอยู่ใต้นี้แม่แม่หายดูสิ
นี่นี่ยืนได้ยืนได้
นี่เห็นนั่งอยู่ตรงนี้แม่หาย
ผมจะปีนนะผมเอายืนก่อนผมจะปีน <laughs> ผมจะ จับไว้
มีความรู้สึกว่าน่ากลัวไหม ท่านผู้ชมดูนะคะ
ทุกคน มากันนะ ผมไปแล้ว
เป็นไงบ้างครับคุณ เสียงอะไรมาลองทัก
เดี๋ยวไปแคปเอา หนึ่งสอง
ไปกินข้าวอะทุกคน ผมอาบน้ำเสร็จแล้ว และทุกคนเห็นไหมว่าผมใส่ชุดอะไร นี่ลิเวอร์พูลทั้งใจครับน้องๆ หลายคนที่เป็น เอฟ ซี ผมก็คงจะรู้นะว่าผมเชียร์ลิเวอร์พูลมานานมากแล้วนะครับทุกคน และวันนี้ก็มีแดงเดือดลิเวอร์พูลแมนยูนั่นเองครับทุกคน เดี๋ยวก่อนอื่นเนี่ย ตอนนี้ผมก็อาบน้ำเสร็จแล้วใช่ไหม แล้วเราก็จะไปกินข้าวกันก่อน แล้วก็ค่อยไปดูแดงเดือด ลิเวอร์พูลแมนยู
ตลอดแม่งเก่าขาดอยู่แล้ว
ทุกคน มีใครทานขนมตูมตามมั่ง
น้ำแช่ดิ
ขนมยุคเก้าสิบ
นี่น้ำอยู่
คุณทายสกอร์ลิเวอร์พูลแมนยูหน่อยครับวันนี้
ก็ปิดนั่งนี่แหละปิดปิด
ผมมาเลยหนึ่งตูนครับ
ปิดนั่งนี่แหละแล้วให้ประกบนั่งนู่น
หนึ่งศูนย์เหรอครับ
แยก
หนึ่งตูนครับ
หนึ่งศูนย์
หนึ่งตูนก็พอแล้วครับ
หนึ่งศูนย์ ป้าว่าสกอร์นี้เท่าไหร่ครับ
เอ่อ ได้หมดครับไม่รู้ครับตอนนี้ครับ ผมจัดของก่อนครับผม ผมยังไม่เรียบร้อยผมแล้วคุณใจเย็นครับ
อ่ะแกะใส่ถุงถุงส้มตำดีกว่า
นี่ โอ้โหเนื้อหมู เยอะมาก
โอ้เยอะเยอะแล้ว
มาแล้ว
เอาเหล้าของพี่ก็ใส่นี่เลย
เอาครับ
อ่ะมีข้าวเหนียวหมดแล้วเหรอ
ย่า
ตักมาของเลย อันอันไหนของพวกผมนี่ของพวกผม
อันนี้อ่าอันนี้ของพี่
เย็นนี้นะครับ กินสไตล์อีสานนะครับผม ส้มตำครับผมแซ่บๆครับ
อร่อยไหม ห่อหมกมันอร่อยไหม
หุยเผ็ดมากเลยนะเนี่ย
อืม
อืม
ได้อยู่ทำ
ครับ
อร่อยครับ อืม
อร่อยอืมปลาทูนะครับ ลุงปุ่นกินปลาทูนะครับ ปลาทูย่าง
อืมปลาทูย่าง
ปลาทูย่าง
ก็เนี่ยแหละพร้อมแต่ว่า
ปลาทู
น้ำแข็ง
นี่ปลาทู
มันก็ไม่ได้แข็งมากมันเริ่มละลายแล้ว
ปลาทูย่าง แล้วปลาวันอยู่ไหน
แต่ว่า
ฮะ
แล้วปลาวันน่ะ
ใจแล้วก็ได้
นี่ปลาทู แล้วปลาวันน่ะ
ธรรมดา
อย่าลืมนะมันอาจจะแล้วอ่ะ
ปลาวันอยู่ไหน นี่
อยู่
มันก็ต้อง
อยู่
นู่น
อร่อย
ไหนนะ
นู่น
อ่ะถ้าแน่นอน
นู่นนี่คือไหน
น้ำตาลสดมันมันจะเหมือนกัน
แมนยู
โอ้ยแมนยู โอ้ยพูดแรงนะเนี่ยแมนยู
บางที มัน มัน
หวานต้นไม่หวาน
ปลาวันอยู่กับแมนยูทุกคน
เอออะไรอย่างเงี้ยเราตอบไม่ได้ไงเราถ้าเขาบอกว่าหวาน
ไปเอาปลาวันที่แมนยู
ของเขาไอ้เพิ่มน้ำตาล
มาแล้วครับลิเวอร์พูลมาแล้วครับ ทุกคนครับผมก็เดี๋ยวผมจะไปดูลิเวอร์พูลแล้วนะครับทุกคนก็จบสำหรับวันนี้แล้วนะครับทุกคนแล้วไว้เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับทุกคนไว้เจอกันพรุ่งนี้เช้านะครับทุกคนอย่าลืมฝากเชียร์ลิเวอร์พูลด้วยนะผมขอตัวไปดูลิเวอร์พูลก่อนนะครับไว้เจอกันพรุ่งนี้บ๊ายบาย